เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาที่ชีวิตคู่ต้องจบลงศาลตัดสินใจยังไง ว่าใครกันแน่ที่ควรจะได้ดูแลลูก วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาจริงจากศาลฎีกาของไทย ที่จะพาไปดูเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน ตั้งแต่เรื่องการหย่าร้าง การให้อภัย ไปจนถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดเพื่ออนาคตของเด็กๆครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ที่เริ่มสั่นคลอน ไปจนถึงฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายลง แล้วเราจะไปดูกันในมุมของกฎหมายว่า แบบนี้หย่าได้ไหม การให้อภัยมันเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดคือ ใครกันแน่ที่เหมาะจะดูแลลูก ก่อนจะไปปิดท้ายกันที่คำตัดสินสุดท้ายของศาลครับ เรามาเริ่มกันที่องก์แรกของเรื่องนี้กันเลยนะครับ ชีวิตคู่ที่สั่นคลอน ลองมาย้อนดูไทม์ไลน์ความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้กันครับ เรื่องมันเริ่มแบบนี้ครับ ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทั้งคู่แต่งงานจดทะเบียนสมรสกัน แต่พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็เกิดรอยร้าวครั้งใหญ่เลย เมื่อฝ่ายภรรยาจับได้ว่าสามีนอกใจ ทั้งคู่ทะเลาะกันหนักมากจนถึงขั้นต้องแยกกันอยู่ แต่แล้วอีก สอง ปีต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็พยายามจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ เพราะเห็นแก่ครอบครัว แต่สุดท้ายรอยร้าวก็ยากที่จะประสาน จนกระทั่งเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ฝ่ายภรรยาก็ตัดสินใจพาลูกๆออกจากบ้าน ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของคดีทั้งหมด แล้วอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายล่ะ อะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้ต้องไปจบที่ศาล ประเด็นมันอยู่ที่คำให้การของทั้งสองฝ่ายในวันที่ภรรยาออกจากบ้านนี่แหละครับ คือมันหนังคนละม้วนเลย คือเรื่องของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับ ฝ่ายภรรยาบอกว่าเขาไล่ฉันออกจากบ้าน บอกว่าไม่รักแล้ว ในขณะที่ฝ่ายสามีบอกว่า เปล่าเลย เธอไปของเธอเอง ผมไม่เคยไล่ อ้าวพูดไม่ตรงกันแบบนี้แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่ศาลต้องหาความจริงให้ได้ ลองฟังคำพูดที่ฝ่ายภรรยาอ้างว่าสามีพูดกับเธอนะครับ หมดรักแล้วไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากอยู่ด้วย เป็นคำพูดสั้นๆนะครับ แต่มันรุนแรงมาก แล้วก็เป็นเหมือนการประกาศจุดจบของชีวิตคู่ในสายตาของเธอไปแล้วเรียบร้อย ทีนี้พอเรื่องไปถึงศาลแล้วเนี่ยคำถามทางกฎหมายข้อแรกที่ต้องเคลียร์กันเลยก็คือ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเพียงพอที่จะเป็นเหตุแห่งการหย่าตามกฎหมายได้หรือเปล่า ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยเนี่ยนะครับ มันมีเหตุฟ้องหย่าอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่าถ้าอีกฝ่ายทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการเป็นสามีภรรยากันอย่างร้ายแรง ก็สามารถฟ้องหย่าได้ พูดง่ายๆก็คือทำตัวแย่จนอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาต่อไปไม่ได้แล้วนั่นแหละครับ ซึ่งในคดีนี้ฝ่ายภรรยาก็ใช้เหตุผลนี้แหละครับในการฟ้อง คำถามก็เลยมีอยู่ว่า แล้วการกระทำของสามีที่ไล่ภรรยาออกจากบ้านเนี่ย มันเข้าข่ายการเป็นปฏิปักษ์อย่างร้ายแรงที่ว่านี้ไหม และคำตอบของศาลก็คือ ใช่เลยครับศาลฎีกาเชื่อคำให้การของฝ่ายภรรยามากกว่า เพราะอะไร เพราะมีคำให้การของลูกๆที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น แถมยังมีบันทึกประจำวันที่ภรรยาไปแจ้งความไว้อีก ศาลเลยสรุปว่าสามีไล่ภรรยาออกจากบ้านจริง ซึ่งถือเป็นเหตุฟ้องหย่าได้ครับ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ เรามาดูกันต่อในประเด็นที่ สี่ เรื่องการให้อภัยในทางกฎหมาย คือพอศาลบอกว่ามีเหตุให้หย่าได้แล้วเนี่ย ฝ่ายสามีก็ยกข้อต่อสู้ขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่ง น่าสนใจมากครับ ลองมาดูกันว่า การไปเที่ยวด้วยกันหลังแยกกันอยู่ จะลบล้างเหตุหย่าได้หรือเปล่า ฝ่ายสามีสู้กลับมาว่า เฮ้ย แต่หลังจากที่ภรรยาออกจากบ้านไปแล้วเนี่ย เรายังไปเที่ยวค้างคืนกันเป็นครอบครัวทั้งสองครั้งนะ เขาเลยอ้างว่าแบบนี้ก็แปลว่าภรรยาให้อภัยเขาแล้วสิ เหตุแห่งการหย่าก็ควรจะตกไป ฟังดูก็มีเหตุผลใช่ไหมล่ะครับ เอ แล้วการไปเที่ยวด้วยกันในฐานะพ่อแม่ของลูกแบบนี้ มันนับการให้อภัยในทางกฎหมายแล้วจริง ๆ หรือ ศาลฎีกาตอบชัดเจนเลยครับว่าไม่ ศาลมองว่าการไปเที่ยวด้วยกันทั้งสองครั้งเนี่ย มันเป็นไปเพื่อลูก เพื่อให้ลูกยังรู้สึกอบอุ่น ไม่ได้แปลว่าฝ่ายภรรยาให้อภัยการกระทำแย่ๆของสามีในฐานะคู่ชีวิต เพราะฉะนั้นสิทธิ์ในการฟ้องหย่าก็เลยยังอยู่ครับ พอศาลตัดสินให้หย่าได้ปุ๊บคำถามที่ใหญ่ไม่แพ้กันก็คือ แล้วลูกชายทั้งสองคนล่ะ จะไปอยู่กับใคร ในส่วนนี้ศาลจะพิจารณาโดยยึดหลักที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ประโยชน์สูงสุดของเด็กครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าศาลเปรียบเทียบพ่อกับแม่ยังไงบ้าง ฝ่ายแม่เนี่ยรับราชการ อาชีพมั่นคง ส่วนพ่อขายสลากกินแบ่ง รายได้ก็จะไม่แน่นอนเท่าไหร่ ที่ผ่านมาแม่ก็เป็นคนส่งเสียดูแลลูกๆมาตลอด แต่จุดที่น่ากังวลมากๆเลยก็คือ ลูกชายคนที่อยู่กับพ่อดันมีพฤติกรรมก้าวร้าว แถมยังหนีเรียนบ่อย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าลูกได้อยู่กับแม่ พี่น้องจะได้อยู่ด้วยกันครบครับ และจุดที่เรียกว่าเป็นหมัดน็อกเลยก็คือเรื่องสวัสดิภาพของเด็กนี่แหละครับศาลชี้เลยว่าลูกชายที่อยู่กับพ่อเนี่ยนิสัยเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีเลย ทั้งก้าวร้าว เอาแต่ใจและยังโดดเรียนอีกศาลก็เลยมองว่าการที่พี่น้องจะได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา อยู่กับแม่และพี่สาว มันย่อมดีกับตัวเด็กๆ มากกว่าการต้องแยกกันอยู่อย่างแน่นอน และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ บทสรุปของเรื่องนี้ มาฟังคำตัดสินชี้ขาดจากศาลฎีกากันครับ คำตัดสินของศาลฎีกาสรุปได้เป็น สาม ข้อหลักๆ ครับ หนึ่ง. พิพากษาให้หย่าขาดจากกัน เพราะการกระทำของสามีเป็นเหตุหย่าจริง สอง. ให้แม่เป็นผู้มีอำนาจปกครองลูกชายทั้งสองคนแต่เพียงผู้เดียว เพราะดูแล้วมีความมั่นคงและเป็นประโยชน์กับเด็กมากกว่า และ สาม. ถึงแม้จะไม่ได้อำนาจปกครอง แต่พ่อก็ยังมีสิทธิ์มาเยี่ยมเจอลูกได้ตามปกตินะครับ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่าคำว่าประโยชน์สูงสุดของเด็กในมุมมองของกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองหรือความมั่นคงทางวัตถุนะครับ แต่มันคือสภาพแวดล้อมที่ทำให้เด็กเติบโตได้ดีทั้งร่างกายและจิตใจ และที่สำคัญที่สุดก็คือ การได้เติบโตมาพร้อมกับพี่น้องในครอบครัวเดียวกันครับ